กำลังเสริมรอ กำลังเสริมรอยครับโอ้ยแข้งซ้าย วันนี้แข้งซ้ายจัดจ้านมากเลย ฮะรัฐพล
ครับผม
โอ้โหเอ้วันนี้วันนี้ไม่ได้มาเป็นพระคนร้ายนะมาเป็นพระเอก
ครับ
แล้วแข้งซ้ายนี่ ซ้ายอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ ซ้ายซ้ายแม่น้ำตาปีเลยไหมฮะ ทำไมมันซ้ายจัดจ้านขนาดนี้
ครับ
ฮะเข้ามาติดเลยผู้ชกขึ้นไปเป็นรองด้วย
เป็นรอง
เออรู้ใช่ไหม
รู้ครับรู้ครับ
แล้วมั่นใจยังไงเนี่ยมั่นใจยกไหน
ก็
เตะเข้ามั่นใจเลยไหม
มั่นใจครับว่าผมน่าจะหนักกว่า
เออแข้งซ้ายหนักกว่า ผู้ชกโดนแข้งซ้ายเขาแพ้แข้งซ้ายเราอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ก็ ที่นี่ไฟที่ห้าไฟที่หกครับ
ชนะฮะ ชนะมาหกไฟแล้ว
ครับ
โอ้โห มีเข็มขัดแชมป์ยังเนี่ย
ยังครับยัง
รุ่นไหนที่มองไปรุ่นไหน
ก็ ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับขอทำฟอร์มไปก่อน
รุ่นไหน พี่พี่กัดเท่าไหร่ที่ชกดีที่สุดอะ
ตอนนี้ผมน่าจะร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบเลยครับ
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบ
ใช่ครับเพราะว่ากำลังโต
ร้อยยี่ร้อยยี่หกทำได้ไหม
ร้อยยี่สิบหกตอนนี้น่าจะไม่ไม่ได้แล้วครับน่าจะฝืนไปหน่อยครับ
อ๋อขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อชนะมาห้าไฟติด
ครับ
อยากเจอใครมีไหมในใจ มีไหม
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาด้วยครับหายไปปีหนึ่ง
โอ้ หายไปไหนมาเนี่ย
พอดีว่าไฟล่าสุดมือหักครับ
โอ้ยข้างไหนครับข้างไหน
ข้างขวาครับ
ข้างขวาเหรอเพราะว่าวันนี้ไม่ออกหมัดอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้ยังกลัวอยู่
ออกแต่แข้งยังแข็งแข็งไหมหมัด
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าเราไม่กล้าเองเพราะว่าคู่ต่อสู้หมัดน่ากลัวด้วย
อืมอืมอ๋อ
อืมหยุดไปปีนึงกลับมาหายใจไฟต์นี้ร่างกายเป็นไงบ้างครับความรู้สึกเรา
เออ
ก็ ยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ครับแต่ว่า
อืม
ได้อยู่ครับ
ประเมินตัวเองอีกกี่ไฟต์ที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม
ก็ สองลำไฟก็โอเคแล้วครับ
สองสามไฟ
ครับผม
อยากชิงแชมป์ไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็สนใจครับ
ถ้ามีโอกาสนะรุ่นไหนที่มองไปร้อยสามสิบเหรอ เสียเปรียบไหมร้อยสามสิบ
ก็ อาจจะตัวเล็กกว่าหน่อยครับแต่ว่าฝีมือไม่เป็นรองครับ
อาจจะเล็กต่อแต่ว่าใจไม่ไม่เล็กนะ ใจไม่เล็ก
ไฟต์นี้เจ็บไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ย
ก็ขาซ้ายครับตอนนี้บวมมากเลย
เตะจนเจ็บว่าง่ายคือเตะจนเจ็บ
เอาด้วยไหน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เตะจนเจ็บ
เตะโดนศอก
เห็นเห็นแข้งบวมตั้งแต่ยกสองใช่ไหม
ศอกด้วย
เกมมันง่ายกว่าที่คิดไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับใช่ มันง่ายกว่าที่คิดครับด้วยสไตล์คู่ชกไม่ไม่ได้โถมเข้าหาด้วย
อ๋อแต่เขาเข้าไม่ติดอ่ะโดนแข้งซ้ายเขาไม่ติดเลยนะ
ใช่
จุดเปลี่ยนของเกมเลยที่ทำให้เราชกง่ายนี่คิดว่าอยู่ที่จังหวะไหนครับน้อง
วันนี้
จังหวะที่เขาเดินเข้ามาแล้วโดนแข้งซ้ายกระเด็น
อ่า
ใช่
คือเขาเข้าไม่ถึงตัวเรา
ครับ
คือเข้ามาก็โดนแข้งซ้ายตาปี
ว่า
<laughs>
พอดีคู่ชกมีหมัดที่น่ากลัวครับผมศึกษามาก็เลย
อ่ามีโดนบ้างไหม
ครับ
มีโดนบ้างไหม
ไม่โดนข้างบนครับดีโดนต่อยท้องไม่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโดนอ๋อก็
สบาย
แต่ประเมินร่างกายแล้วกลับมาไฟต์นี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะอีก
สบายสบายนะ
ใช่
อ่า
สักสองสามไฟต์น่าจะเข้าที่เหมือนเดิม
เข้าที่
วันนี้เมียฉีดเท่าไหร่บ้าง
สามสามไฟต์สี่ไฟต์น่าจะโอเคครับ ตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
มีฉีดไหม
แต่ว่าชนะนี่
เหรอ
น่า
รางวัลสำหรับคุณชนะมีให้แน่นอน
ครับผม
อ่าเอาอยู่อยู่สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
เจ้าโอ้ยี่ห้าก็ไม่เยอะนะฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อย
ก็
อ่า
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับ วันนี้ผมทำได้แล้ว
อ่า
ครับ
เอาละครับผมติดตามอนาคตน้องครับโอ้ยวันนี้โชว์ฟอร์มเป็นพระเอกเลย
ยินดีด้วยครับน้องครับผม